สวัสดีครับ วันนี้เรามาตามหาช้างนะครับ พอดีว่าช้างขาด
อยู่กับช่องทรัพย์มงคลสีดอโดนะครับแล้วก็สีดอทองคูณนะครับ วิถีชีวิตคนเลี้ยงช้างตอนนี้ ฮะ ช้างที่หมู่บ้านของเรานะครับชื่อว่าพังสมบูรณ์นะครับอายุประมาณ40 ปีนะครับ หลุดไปเมื่อคืน เจ้าของเพิ่งมาบอกตอน2 ทุ่มนะครับแต่เราก็ตามหาไม่เจอครับจนมาถึงเช้านะครับ ถึงเช้าแล้วก็ยังไม่เจอครับเห็นแต่ลอยข้ามน้ำมานะครับ ก็กระจายกำลังกันค้นหาครับ ไม่ทราบว่าไปอยู่ที่ไหนนะครับสมบูรณ์ไม่หิวสับปะรดเหรอ ขึ้นต้นไม้ดีไหม พี่ควาน
เดี๋ยวก่อนนะขึ้นต้นอื่นดีกว่าไหม ต้นนี้ดีกว่าไหม
ครับขึ้นต้นไม้ดูก่อนนะ เดี๋ยวเราจะให้ ควานเจมส์นะครับ ขึ้น ให้ควานเจมส์ขึ้นต้นไม้สังเกตการไม่ขึ้นอีกแล้ว
เอาต้นอื่นเดี๋ยวต้นอื่นเลยครับ
เดี๋ยวไปหาดูต้นสูงๆ
ต้นนี้เหรอครับ ช้างผมอยู่ไหน
เรา
เอาไปให้กระด้างมันได้เด้
ตอนนี้เราก็ หาตั้งแต่6 โมงตี 5กว่านะครับจน6 โมงยังไม่เจอ เดี๋ยวนี้ครับให้พี่ควานขึ้นต้นไม้แล้ว สังเกตการนะครับเป็น ดูไปดูมาก็คล้ายนี่เชาเหมือนกันนะครับเรานี่
ยำมาเดี๋ยวมาต้มยำ
ผมยามประการนะครับ
เดี๋ยววันนี้
นั่นน่ะคนนั้นเดี๋ยวมันได้ว่ามันได้บอกเสีย
เรามาด้วยกัน4 ท่านนะครับวันนี้ เอาขึ้นก่อน ควานเจมนะครับ ให้ควานตั้มขึ้นไม่ได้หรอกครับเดี๋ยวต้นไม้หัก
มาหาบัวแดงนะครับเนี่ย
ให้สังเกตเห็นไหม
เนี่ยมึงให้สักอยู่บัวแดงพี่ปุ้ย เออเนี่ยมึงให้หุ่นอยู่บัวแดงนอนเนี่ย
ตอนนี้เราหาช้างหรือว่าเราหลงป่านะครับเขาบอกว่ากลับมาที่เดิมอีกแล้วเรานะครับ
ตรงที่มันนี่ตู้
<laughs> ทางนี้บ่ จิม
โมแมน
ไม่ต้องไปทางนี้บ่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
นี่นะ
ฝั่งนี้แล้วก็ไปขวา
ไหน มันมาตรงไหนเมื่อกี้
บัวเมื่อกี้อยู่ฝั่งนี้
เมื่อกี้อยู่ฝั่งนู้นนะครับข้ามน้ำมา ตรงนี้นะครับ ไปทางไหน ไปนี่นะครับ ก็สถานการณ์ก็ยังหาไม่เจอครับ ตามรอยข้ามน้ำมามีโซ่ด้วยนะครับ ขนาดใส่สองขาแล้วก็ยังใส่สองขาด้วยครับ
ขาเดียวขาด
เดี๋ยวเราตามรอยกันก่อนครับ ตอนนี้เราก็ตามร่องรอยเจอรอยโซ่แล้วนะครับ ไปฮะ
เจ้ามวยไป ปากมันเป็นเลย
นี่ครับ ไปแล้วครับรอยโซ่นะครับ มีหวังครับมีหวัง ตามกันต่อไปครับไปทางไหน ไปทางไหนพี่จิม ไปตามถนนเลยครับ นี่นะครับรอยโซ่นี่คือรอยโซ่ช้างนะครับ
ไม่
รอยใหม่เลยครับ <coughs> เนี่ยครับรอยลากใหม่ๆเลย ช้างน่าจะนู่น รอยโซ่ไปนู่น ตามครับ วิชาที่เราได้เรียนมาครับคือวิชาลูกเสือ <laughs> ไม่ใช่วิชาทหารพรานอะไรนะครับวิชาลูกเสือครับ นี่ครับ นี่กูนี่ครับรอยโซ่นะครับนี่ มีคนตามมาอยู่นี่ นอนอยู่นี่จ๊ะเอสมบูรณ์ เมื่อคืนนอน เฮ้ย นี่ครับรอยกิ่งไม้ครับดีนะครับที่ยังมีโซ่ เราจะได้แกะรอยตามโซ่นะครับโดยวิชา ลูกลิงโอ้ลูกเสือ
เราไปตามเลย
นี่ไปนี่
ไปนี่นะ
ไปครับเดี๋ยวเราจะแกะรอยตามไปต่อนะครับกับควานจีน ตามมาจนออกถนนแล้วครับไม่รู้จะไปซ้ายหรือขวาผมว่าจะออกขวาแน่นอนครับช้างเชือกนี้ ไม่ไปซ้ายหรอกครับ นี่ครับไปขวาจริงๆครับ
นะ
นี่ครับ
เกี่ยวครูพนะ
นี่
กูจะลองเอามูลมาเออดิ
ลอยไปนี่ครับ ไม่มุนออกนี่
ไอ้ที่ต้องกลัวนะเกี่ยวยินตัวแล้ว
ไม่รู้ไปไหนนะครับ
โม มือไป
หายคลอย ที่นี่ทีลองไงที เนี่ยนะ เท่าขี้ตัวขี้ยะเท่าขี้ตัว
นี่เขาสู้นี่
ไปนี่ครับ
กำลังจะลองได้น้อยเองอยู่ไป
เจียงบอลไปแม่น่ะ ตัวก็ได้ตัว ไปพี่เจม ตามไปครับ นั่นนะมันไปตามร่องน้ำน่ะ นี่ครับ ไปนี่ครับควานเจมโอ้โหเราเจอทางฮารุโหดอีกแล้วครับ
โอ้มาแล้วมาแล้ว ดักแค่ตู้ไปตาม
ในตู้จีทางหน้า
ข้าง
โอ้ยช้างไม่ได้ติดปอกนะครับถ้าเดินสภาพนี้ อุ้ยลองได้อยู่ตู้ ข้ามน้ำไปนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางอ้อมครับ เป็นไงพี่กวาน
รู้สึกว่า
มาเจอรอยล่าสุด กินน้ำก็ลองดูลองตามดูที่มันลงไหม รอยลงไหมหรือกินน้ำไม่เฉย <coughs> ผมว่าถ้าจะข้าม
เอาดำน้ำโดดน้ำนี่ว่ายน้ำนี่
ไป ควานอะไรนี่
แต่งเลยเนี่ยมันก็ทองดีเลยนี่
ฮะ
ต้นลองประเทศ
ไม่มีครับมีแต่รอยกินน้ำแต่ไม่มีรอยข้ามนะครับ เนี่ยครับ ไม่มีรอยข้ามนะครับ โอ้ช้างไปนี้ครับนี่ นี่ครับ นี่ช้างไปนี้ครับนี่รอยเหยียบปูนแตกไปนี่ ผมว่าไปนู่นโต ฮะ ลากไหมล่ะสู้
โคล
เนี่ยมะ
สู้ตะกอนแล้วเลย
เนี่ย
เกิดเนี่ยไหนไม่มี
นี่ รอยเลย
ต้องสู้แล้วแต่หมอกูสอบพลิกเลยเฮ้ยพลิกเลยมาสู้นี่ หอกรั่วหอกง่ายหมอ
ไม่เจอครับ
เราได้กุ้งนะครับ
โอ้
บ้านเราก็มีกุ้งนะ
ไปไหนต่อนะครับแต่น้ำไม่ข้ามแน่นอนเลย
เดี๋ยวไปดูให้ดูว่ากัน
เราจะตามหารถเจอไหมล่ะ เดี๋ยวต้องไปดูเดินดูฝั่งนี้ก่อนเผื่อมันลอยลากมาทางนี้เนาะ
นั่นขึ้นกุ้งว่ะ เต้าน้ำไก่กุ้งว่ะ
นี่ไม่ใช่สูงนี่
ไม่ต้องสู้
หรือเขามาจับตรงนี้ไปแล้วบ่อยู่ เอาละครับงานเข้าครับพี่ควาน ลอยหายอีกแล้ว ไอ้เบิดโคลงร้อง เบิดโคลงจะร้อง ดูสิดูสิ ดูฝั่งนี้มีลากลอยลอกไหมถ้าไม่ลากเราก็ตีกลับไปฝั่งนู้น อุตส่าห์ดีใจครับตามรอย แต่สุดท้ายก็หาย กับแม่น้ำ ข้อสงสัยคือจะข้ามน้ำ ล่องได้เฮ้ยไหมกับปลาเจียงเนี่ย เออ ไปเอารถไป ไม่เจอครับพี่น้อง ท่านผู้ชมครับไม่เจอ หายที่ลอยแม่น้ำครับ ติดตามภารกิจนี้ต่อครับผม ไปครับ ข้ามน้ำครับพี่น้องเรามาฝั่งนี้แล้วครับนี่
บนหมอเนี่ยตัวลุ เราบ้าได้แล้วบ้าเราตะมูคุยเลย
ไปแล้ว
เราตะมูคุยแล้วนี่
มา กินไอ้ท่านบ่
เออ
จะกี่รัดทั้งตู้จ้ะ
โอ้พระเจ้าเล่นแล้วงานนี้
เราสั่งสุซองแล้วนี่สั่งสุอาเนี่ยแหละสุย่างแล้วนี่
ไปอีกแล้วครับนี่ครับลอยข้ามน้ำไปฝั่งนู้นเลยครับ 3-4 น้ำแล้วครับ
โอ้ลูกอะไรโอ้ลูกอะไร
อุ้ย
นี่กูจะนี่นะต้นนี่นะ
เจอไหนสมบูรณ์ทำไม
โอ้
จะได้จู้
โลกเนี่ยมาใส่ต้นจ้องเลยไอ้ที่นั่ง
ไป
ข้างหน้าเลยจ้องดามูอยู่เลย
Elephant Man มาขับเอง
สั่งสั่งเนี่ยบอง
ไปครับ
แม่น้ำ
แม่น้ำสโต
มาจะไป ดีโลกเลย
สถานการณ์ตอนนี้ข้ามน้ำ 2-3 รอบแล้วครับ ระยะการติดตามอยู่ที่ประมาณ15 กิโลแล้วนะครับยังไม่เจอ คิดว่าจะมุ่งหน้าไปทางไหนก็ไม่รู้นะครับเพราะช้างเชือกนี้ไม่กลัวน้ำเลยครับ แม่น้ำ 3-4 เส้นนี่ข้ามอย่างเดียวครับ จนเราไม่มีทางที่จะเดินครับต้องลัด มาดูว่าเขาจะข้ามมาอีกแม่น้ำหนึ่งเปล่านะครับ ฮะ มีทางเดียวคือต้องขี่ลัดไปแหละเมื่อกี้
กันมือทางที่ว่าจะลง
ขี่ลัดไปดูนู่นเลยถ้าเจอไม่เจอนะจิม
ทางนี้ก็จะลง
ถ้าไม่เจอค่อยจะถ้าไม่เจอฝั่งนู้นก็เราจะได้รู้ว่ามันไม่ข้ามนะเห็นไหมเราจะได้กลับมาหาฝั่งนี้
สุดที่แม่น้ำมูลครับ
นี่ก็สุดถนนคนเดินอีกแล้วครับ
ไอ้ขัดยังไงไอ้กูฟังตัวก็ต้องจู้จู้ทำให้จู้จู้จู้ นักราเกียจู้น่ะคือตุบุญ
ไม่มี
ตุลุงบ่ น่ะคือ
มาหนูอาจีมาดิ่งกันนะโอ้มาไม่จี กาคือนังดันเนาะเดี๋ยว
เดี๋ยวก็
ก็ สถานการณ์ล่าสุดยังไม่เจอ
ลังไปตาไตกันเลย
ติดตามกันต่อนะครับ
ตาโล ตาดู
ติดตามกันต่อคลิปหน้าเลยครับ คลิปนี้วางแผนกันต่อ เจอ EP 2ครับ
ไอ้ว่าไหนพวกเราบ่ไหน
มีทาง